กราบสวัสดีคณะกรรมการ อกท และสมาชิก อกท ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่าน กับผมนายปัญญาแก้ววิชัย ชื่อเล่นหนุ่ย กำลังศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ แผนกช่างกลเกษตร วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเลี้ยงปลานิลบ่อดิน ที่ทางบ้านของผมได้เลี้ยง เป้าหมายหลักที่เลี้ยงก็คือ หนึ่ง เพื่อหารายได้เสริมให้กับครอบครัว และ สอง เพื่อรับประทานปลาโดยไม่ต้องซื้อ วิธีการเลี้ยงปลานิลบ่อดินง่ายๆ หนึ่ง จัดหาพื้นที่ตามที่เราต้องการ สอง จ้างรถแมคโครมาขุดพื้นที่ตามที่เรากำหนดไว้ สาม เมื่อขุดแมค เมื่อขุดบ่อเสร็จแล้ว ให้เรานำปูนขาวและมูลสัตว์มาโรยให้ทั่วบ่อ ปูนขาวอัตรา หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อ พื้นที่บ่อหนึ่งไร่ และมูลวัวอัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อพื้นที่บ่อหนึ่งไร่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเปิดน้ำใส่ให้เต็มบ่อ เมื่อน้ำเต็มบ่อแล้วพักน้ำไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นให้นำลูกปลานิลที่เราจัดเตรียมไว้มาปล่อยลง และให้อาหารกับลูกปลานิลเช้าและเย็น เป็นระยะเวลา สาม เดือน หลังจากเมื่อเราปล่อยปลาเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่เราต้องควรระวังก็คือ ควรระวังค่า พี เอช ของน้ำให้อยู่ไม่เกิน หกถึงเจ็ด เพื่อความไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป ไม่ให้ปลาเสียชีวิต และปลาเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ ปัญหาที่ทางบ้านของผมพบก็คือ ขาดเวลาในการบริหารจัดการปลา เวลาให้อาหารปลา เพราะส่วนมากคนที่บ้านไม่ค่อยมีเวลา จึงต้องหาเวลาว่างเพื่อไปให้อาหารปลา และสอง เวลากลางคืนชอบมีหนูมาคอยลงไปกินปลา เราต้องหาผ้ามา มากางรอบบ่อไว้เพื่อป้องกันหนูและศัตรูปลาต่างๆ และเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตของผมก็คือ เพื่อจะทำเกษตรผสมผสานตามแนวในหลวงรัชกาลที่เก้า มีบ่อปลาและมีไข่ไก่กินโดยไม่ต้องซื้อ อยู่อย่างพอเพียง และในวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ